จับนั่งลงนั่งลงน้องแหมกับไอ้ไม้ ไงไงไงเอาอยู่ไหม เอาเด็กเดียวเอาเด็กเดียวจับ
พี่พยายามเอาล่มเลย
จับเรือแข็งก่อน
เอฟเอฟเอฟอย่าอย่าบังเดี๋ยว
เอา โอ้ยมึงลงโอ้ยมึงลง โอ้ยโอ้ยมึงลง
โบโบโบ
โอเคไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เอาพี่
มีไหมมีไหมมีไหม
เดี๋ยวผมไปคนเดียว
ไปคนเดียวนะ
คนเดียว อยากเล่น
ไม่ไม่ไปไปไปดีกว่าเดี๋ยวมึงนั่งคนเดียวไม่ได้
โอเค
กูลืมเนี่ยเนี่ยไปแล้วผม
เนี่ยหมุนหมุนหมุน
ไปไม่
เรือเรือท้ายไปข้างเดียว
แต่เกิดแล้ววันนี้
ไอ้ตาเนี่ยจะบ้า เอาหรอไรซิ่งงานนี้
กูรู้สึกไม่ปลอดภัยกับการพายเรือของไอ้เหี้ยต่อเราเลย